ด้วย
อืม ธรรมดาเราจะหมดยาไปสามพันสี่พันนะเนี่ย
เหรอมันเป็นโรคนะเหรอ
อ่าถ้ามันเป็นโรคอ่ะ ผม
ตอนนี้เป็นทั้งทุ่งเนาะ
อ่า
บอกเป็นโรคกันทั้งทุ่งตอนนี้
โอ้โหหมดเลยพี่พี่พี่ดูแปลงนู้นเห็นป่ะ
เออ
หมดเลยนะทางนู้นน่ะเพราะทางนี้มัน
อืม
มันไม่ค่อยมีใครใช้ไง
อ๋อ
อ๋อตอนตอนที่เอาคุณอาคุณไรมาฉีดนี่มาข้าวตอนนั้นเป็นยังไงอยู่
ผมฉีดตั้งแต่เริ่มตัวเล็กๆต้นเล็กๆเลยนะ
เล็กแค่ไหน
ประมาณสิบกว่าวันเนี่ย
อ๋อพร้อมยาคุมหรือเปล่าหรือว่าฉีดยาคุม
ไม่พร้อมที่ที่หลังหว่านปุ๋ยแล้วผมก็เพิ่งไปฉีดอีกทีนึง
อ๋ออ๋อ เหรอ
มุกฉีดหลังหว่านปุ๋ย
อืมตอนนั้นเป็นยังไงอยู่ตอนที่ฉีดหรือตอนเล็กๆก็
ตอนนั้นมัน คล้ายๆว่า ใบมันยังแดงอยู่อ่ะ
โอ้ยังแดงอยู่
ใบยังแดงอยู่อ่ะ
อืม แล้วหลังจากฉีดไปกี่วันมันมันถึงดีขึ้นอ่ะ
ประมาณห้าหกวันเนี่ย
อ้าวมันเขียวขึ้นเลยเหรอ
อันนี้เออเขียวปึ๊ดเลย
เออ
แล้วผมก็ไปฉีด ซ้ำอีกหนสองอีกทีหนึ่ง
เออ
คือแบบแปลงนี้มันเป็นแล้วไง ครับเป็นคือว่ากันไว้ก่อนไง
โอ้มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนเขาเลยตอนนั้นนะโอ้ทั้งใบขาวทั้งหัวงอกเลยเนาะ
อ่า อ่า ว่าเราฉีดกันไว้ก่อนเนี่ย
เออ
ที่หนสองกันไว้ก่อน
อืม
แต่เจ้าหนูว่าผมก็แนะนำมันน่ะ
เออเขาก็ลง
แต่เขาก็ไม่เอา
เขาไม่เอา
แห้งแกกเลยป่ะใบแกกเลยอ่ะ
เออ ตอนแรกรู้จักคุณอาคุณไรได้ไง
โอ้ผมฟังในวิทยุฟังทุกวันครับ
เหรอฟังอยู่ขึ้นไหน
อ่าฟังฟังพิจารณาดูว่ามัน
ว่ามันจริงหรือเปล่าล่ะ
เจ้าหนูจริงหรือเปล่า เจ้านี้หรือจริงหรือเปล่า
เออ
เจ้าหนูจริงหรือเปล่าเอ๊ะมัน คงจะไม่นั่นกันละมั้ง
<laughs> คงไม่หลอกกันละมั้ง
ไม่หลอกกันละมั้ง
เออก็เลยตัดสินใจไปเอามา
ตัดจัดใจซื้อผมตัดสินใจซื้อเป็นเดือนนะ
โอ้โหฟังอยู่เป็นเดือน
ฟังไปอยู่เป็นเดือนนะเนี่ย
อืม
ไอ้ไอ้น้องเขยผมบอกว่า เอานู่นมาหลายอย่างสี่อย่างห้าอย่างเขากูไม่เอาหรอก
เออ
มากูวัดดวงตัวนี้ตัวเดียวเลย
โอ้เอาแปดร้อยห้าสิบเนี้ย
อ่า
เออไอเขาเที่ยเข้ามาหลายอย่างนั้นแพงไหม
อ่า
นะ
ก็ไม่แพงอ่ะ
ไม่ไม่ที่น้องเขยอะไรอย่างอย่างนะมัน
โอ้ยหลายอย่าง
เออ
พันกว่าบาทอ่ะ
โอ้ชุดละพันกว่าเลย
อ่าไม่รู้แหละมันเป็นอย่างเงี้ยทีไงก็ทีกันทีไง
เออ
ชุดละพันฝ่าพันฝ่าอย่างเงี้ย
แต่ก็แก้ไม่ตก
แกไม่ตก
สู้สู้คุณอาคุณไรไม่ได้
อ่าสู้คุณอาคุณไรไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ดูเอาอะไรก็กันเนี่ย
อืมโอ้ย
ครับ
เสียข่าวว่าจะหวานรับท้องเนี่ยรับท้องเนี่ยผมก็จะฉีกทีหนึ่ง
ก็นะ อืมนี่นี่ข้าวกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เขาได้เขาได้เดือนฝ่านะ
นี่เนี่ยเหรอ
เนี่ยเดือนฝ่านะ
โอ้ดีจังเลยเนาะ
เนี่ย ไล่เรียกกันนะเนี่ย
ครับแต่แต่ของเราโตกว่าเนาะ
ข้าวพันธุ์อะไรคุณ
ของผมมัน ปทุมซีโอ
เนี่ยเหรอ
อ่า
ชมโอ
ของปทุมซีโอ
อืม
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อจริงผมชื่อประกิตใจบุญ
ประกิตประกิตใจบุญเนาะ
ยิบใจบุญเลย
เออ
เออ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรหมู่บ้านอะไร ที่พี่อยู่ที่พี่อยู่
ตรงเนี้ยหมู่บ้านยางไทย
ยังไทยตำบล
อ๋อนี่ก็นี่ก็ยังไทยเหรอ
อ่าตำบลบ้านดอน
บันดอน อำเภอ อำเภออูทอง
อำเภออูทองครับ
ครับ
ส่วนมากสัมภาษณ์มีแต่อู่ทองอะนะ
อ่า
สัมภาษณ์ มีแต่อู่ทอง
<laughs> เนี่ยผมภูมิใจนะเนี่ย
แหละ
ผมภูมิใจข้าวเขียวเลย
ภูมิใจใช่ไหมประทับใจ อืม
ข้าวรุ่นเดียวกันกับข้างๆนาแต่ว่าของเราโตกว่าเยอะเลยเนาะ
อ่า
ของเราโตกว่าเยอะเลย
อืม
ข้างนาเป็นโรคตอนนี้โอ้โหเอาไม่อยู่แล้ว
เขามาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เขา
เป็นใบขาวเป็นใบไหม้เป็นใบกรอบไปหมดเลย
อ่า
โอ้หน้านี้รู้สึกว่าเป็นโรคเยอะ
ไปเออไปดูแปลงนู้นเห็นไหม
อืม
แดงไงแบบแปลงนู้นอ่ะ
อืมเขาไม่ได้
อืม
แล้วก็แปลงนู้นผมก็บอกไปบอกให้เขาไปซื้อมาใส่หน่อยหนึ่งแปลง
ใช้ อืม
ฟื้น
ญาติๆกันนั่นแหละแปลงนู้นน่ะ
ฟื้นนะ
เออ
เป็นไปขาวเวิ้งเลยเพราะบอกให้เขาไปไปใส่
เออ
ครับ
เขาก็ไม่เอา
อ่า
เขาเอาเขาไปซื้อมาไหม
แต่ผมก็ไม่รู้นะบอกให้เขามาใส่ผมก็ไม่รู้แต่นี่ก็เป็นอีกแล้วเนี่ย
อืม
แต่ตรงนี้ฉีดไปนานอย่างของคุณชะลอเนี่ย
ฉีดเมื่อตอนข้าวได้สิบวัน
เออหนึ่งครั้ง
หนหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
เออ
และหลังจากนั้นฉีดไปได้สัก สักสักสองอาทิตย์ใช่ไหม
ฉีดอีก
ฉีดกันนี่พอพอเห็นเขาเป็นปุ๊บ
เออ
ผมเลยฉีดกันไว้ก่อน
เออ
อืม
การแถบไม่แถบเดียว
เออ เออ ก็ไม่เป็นก็ยังดูดี
อ่า นี่ดีแล้วฉีดกันไว้ทำให้การเป็นแบบนั้นหมดเลย
อืม
เป็นแบบนั้นหมดเลย
โอ้เสียหายเลยนะเนาะ
ไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ
อืม
ไปดูใกล้ๆไว้ละ
ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเป็นโรค
เออเสียหายเลยนะนะ โอ้โหภูมิใจไหมที่ใช้คุณอาคุณไรเนี่ย
ผม ถูกใจครับผมถูกใจมาก
ภูมิใจเลยใช่ไหม
ถูกใจมากที่ได้แบบยังไง บอกไม่ถูก ทำทำปีที่แล้วทำสองหนเนี่ย
เออ
นาเกือบหกไร่เนี่ย
โอ้
ได้ไม่ถึงห้าเกียน
โอ้
ทำสองหนนะ
โอ้สองคน
ทำสองหนนะ
ไม่ถึงห้าเกียน
ไม่ถึงห้าเกียนนะทำสองหนนะเนี่ย
เออ
หกไร่ที่จริงน่าจะได้ไร่อ่าเที่ยวละห้าเกียนหรือหกเกียนนะ
เออ
นึกว่านึกว่าเที่ยวเดียวนี่มีสองเที่ยว
โอ้โห
โอ้โห
ผมแล้วเต็งเลยผม
อืม
เต็งเลย
ทำไมมันที่ดินแถวนี้ไม่ดีนะพี่ทำไมถึงได้เป็นี
ด
แต่มันยังไม่ได้เจอปุ๋ยยาดี
น้ำก็ท่วมใช่ไหมช่วงหน้าหน้าหน้า
เออ
ไงเนาะ
น้ำท่วม
แต่น้ำแต่แต่ น้ำมันน้ำมันนาลุ่มไง
เออ
น้ำบางทีก็ไม่ต้องวิทย์เลยไม่ต้องอะไรเลย
ถึงเราทำน้อยเราได้ผลผลิตเยอะมันก็คุ้มอ่ะนะ
อ่ามันก็คุ้ม
อืมแต่ยิ่งน้อยยิ่งได้น้อยลงไป
อ่า
เออตัดสินใจไปเอามาคุณอาคุณไรหนึ่งหายเลย
เนี่ยถ้าผมไม่เอาคุณนาคุณไลทีก็เป็นแบบเนี้ย แก้ไม่ตกอะก็ใช้ยาเยอะนะเนี่ย
นะ
เนี่ย
วันนี้ใส่คุณอาคุณไรชุดเดียวหมดยังชุดหนึ่งอ่ะ
อ่ะนี่จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปหาซื้อใหม่
ใส่ เออ เออ ไปซื้อร้านวิชัยก็ได้
อ่า
ร้านวิชัยก็ซื้อ
ก็ซื้อร้าน
ซื้อร้านนี้ครับ
เดี๋ยวหันพี่หันเข้ากล้องเลย
เออ
ครับวันนี้เราทีมงานคุณนาคุณไร้ได้มาที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่อู่ทอง
เออ
มาดูแปลงนาของพี่เขานะครับตอนนี้สภาวะคือว่าพี่เจอโรคอะไรตอนนี้ข้าวเป็นโรคอะไร
ใบใบขาวอย่างเดียว
โอ้ตอนนี้เริ่มเป็นโรคใบขาวกัน
เนี่ยลักษณะใบขาวซูมดูที่เป็นยังไง
อ่า
อ่าเนี่ยครับนางข้าวที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์คุณนาคุณไร้
ลักษณะใบขาว ซูมแกดึงมาหน่อยดึงภาพมาหน่อย
นะครับ จะเป็นโรคใบขาวนี้เอาไม่อยู่เนาะอย่างเงี้ย
อืม
เอาไม่อยู่แล้ว
อย่างนี้ถือว่า
นี่ใช้ใช้หมดไปเยอะ
โอ้โหนี่ข้าวเดือนกว่าระดับนี้ถือว่า แย่แล้วเนาะ
แย่แล้วตอนนี้แย่
ครับแย่แล้วแต่ที่พี่ใช้คุณนาคุณไร้ของเราก็คือว่า ไม่เยอะเป็นไม่เยอะถึงเป็นก็เป็นไม่เยอะ
ไม่ อ่า เป็นไม่เยอะ
ไม่เป็นเลยไม่เป็นไม่เป็นใบขาวเนี่ย
ครับ
เนี่ย
แล้วแล้วพี่ฉีดไปผสมกับยาอะไรที่พี่ฉีดคุณนะคุณไร
ก็คือว่าเอา
เนี่ยเอาแปลงที่ไม่เป็นที่นี่นี่แปลง
ก็คือว่าเอาหนอนหนอนนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยปนเข้าไป
เออ
อ่า
แปลงไม่
อ๋อครับ
การหนอนอย่างเดียว
เป็นเนี่ย
ครับนี่
แค่นั้นพอ
ครับผมนี่ท่านผู้ชมผู้ชม
อ่า
ตรงนี้ใช้คุณนาคุณไร้ของเราข้าวรุ่นเดียวกันนะครับ
อ่า
แต่ของเรารู้สึกว่าเราโต
โตกว่า
โตกว่าแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคต้านทานแข็งแรง
อ่า
ต้นพืชแข็งแรงแต่นางข้างนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว
กี่ไร่เขากี่ไร่เนี่ย
มันก็ไล่เรียกเอาผมนี่แหละ
เออ ยังไม่ได้ไม่ได้ข้าวแน่นะ โอ้ปีนี้ถือว่า หนอนเพี้ยกวนมากเลยนะครับนี่
ปีปีนี้ กวนเยอะเลยปีนี้
ครับ เป็นระดับนี้ถือว่าโอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดของประวัติศาสตร์แล้วที่ว่าเป็นโรคได้ขนาดนี้นะครับปกติมันจะไม่เป็นขนาดนี้เนาะ
อ่า ไม่เป็นไม่เป็น
อืมมันจะเป็นเพราะว่าภูมิต้านทานของพืชมันอ่อนแอลง
อ่า
นี่นี่เขาไม่ได้ปล่อยทิ้งใช่ไหมเขาก็ฉีดยาพยายาม
เขาก็
เขาก็เขา
ฉีด
ฉีดนะ
ก็ดูแลอยู่
ฉีดนะ
แต่
ดูแลนะ
ครับเขาก็ดูแล
แต่มันเอาไม่อยู่
อ่าเขาก็ดูแลเขา
อยู่แต่ว่ามัน มันไม่ฟื้นนะพี่
เออมันไม่ฟื้นแล้วอ่ะ เขาก็ใช้ยาหลายอย่างยาทีก็หมดไปสองพันสามพันนะถ้าใช้ทีอ่ะ
ครับ ครับ อืม
อืม
แต่ที่พี่ใช้คุณอาคุณไรพี่ว่าดีนะ
ดีสิว่าผมยังภูมิใจอ่ะ
อืมยอมยอมรับใช่ไหมยอมรับ
ว่าผมยอมรับแล้วต่อไปนี้ผมก็จะใช้แบบไอ้ตัวนี้ตลอด
อืม
เออเออ
ไม่เอาไอ้น้องเขยผมบอกว่า
อืมครับ ครับ
เอาอย่างงู้นมาเอาอย่างงี้มาเอาอย่างนั้นมาไม่เอาเอาตัวตัวเดียว
อ๋อ
อืม
วัดดวง
ครับ
แล้วดวงไป
ครับผม
วัดดวงไปเลยข้าวถ้าดีก็คือว่าไม่ดีจริงไหม
ครับ ครับผมครับ
เออ
แต่พอมาเห็นผลงานแล้วก็คือว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่น
อ่ะแตกต่างกับเขาเยอะ
อืมเขาใช้เป็นพันๆ
อ่า
ก็ยังไม่อยู่เลย
อ่า
สู้สู้แปดร้อยไม่ได้
แต่นี้ใช้แค่แปดร้อยห้าสิบบาทครับ
แปดร้อยห้าสิบ
อ่าแล้วได้ผลผลิตก็คือว่า
เออเลื่อนไปทางโน้นเขียวดี
อ่า
โตดีเขียวดีแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นโรคต้นพืชแข็งแรง
ไม่เออไม่ค่อยเป็น
ครับต้นพืชแข็งแรง
แต่ข้างล่างยังไม่เป็นเลยนะ
โอ้ข้างล่างยังไม่มีเลย
อ่าข้างล่างไม่มี
อ๋อมีคันนาขั้นเหรอ
ครับ
มีคันนาขั้นตรงนี้เหรอ
อ่าสองขั้น
โอ้นี่นี่
อันนู้นอันนู้นอันนู้นมันลุ่มฝ่า
ของพี่นี่กี่เดือนเลยครับกี่เดือน
เดือนฝ่า
อ๋อเข้าเดือนครับ
ผมหว่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองมกรา
ยี่สิบสองมกราอ๋อ ที่จริงข้าวรุ่นนี้มันน่าจะในทุ่งนี่มันน่าจะดีใช่ไหม
อ่า
แต่ทำไมมาเจอเพี้ยเจออะไรขนาดนี้ถือว่าโอ้โห
เจอเพี้ยเพราะน้ำมันเข้ามาด้วยไง
อืม
เนี่ย
อืม
ผมบอกให้เขาใช้แต่เขาไม่ใช้
อืม
โอ้เสียดายเสียแรงนะทำ
อ่า
ครับผม
เปลืองแรงไปเนาะ
ไอ้แปลงไอ้แปลงเขียวคิดว่ายังไม่เป็นนะนั่นน่ะ
อืม
แต่เขาลงทุนไปเยอะเหมือนกันเขาใช้ยาเยอะ
ครับ
อืม
ครับ แต่ก็เขาก็เป็น
เขาก็เป็น
แต่ของเรา
อืม เขาตีว่าตอนนี้ทั้งทุ่งเลยเป็นกันหมดเลย
เป็นทั้งหมดเลยทั้งทุ่งเนี่ยเป็นทั้งหมด
โอ้แต่ว่ามีของพี่คนเดียวที่ว่าดูดีที่สุดแล้ว
อ่าดูดีไอ้ทางนู้นทางนู้นอีกหน่อยน่ะ
อืม ครับ
มาตรงกลางอะข้างกลางมันเป็นหมดเลยอะ
อืม
เป็นเป็นเวิร์กเลยทางนู้นนะ
ครับครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอบคุณพี่ครับผมสวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
คุณพระช่วยมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ
โอ้โห